ตอนรับเข้าสู่ช่องสอนอนจิบท้องถินไทยนะวันนี้จะนําท่านผู้ชมมาดูมาชมเกี่ยวกับการประชุมนะครับแข่งกันทักษะทางวิชาการนะครับวันที่17นะครับวันนี้วันศุกร์ที่17มิถุนายนพศ2565นะณนะโรงแรม2,000บุรีอําเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีมาชมกันได้เลยนะครับคือโรงแรม2,000บุรีธานีนะครับ ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองเป็นสถานที่ประชุมทักษะทางวิชาการซึ่งสอนจิบท้องทินไทยนะครับได้มาร่วมประชุมด้วยนะนะครับเป็นโรงแรมที่ใหญ่มากๆทีเดียวมีทางเข้าโรงแรมสองพันบุรีนะครับ เอร์คับด้านนี้สถานที่ตรงนี้สถานที่ประชุมนะทางไปประชุมการประพึกแกรนเป็นโรงแรมที่โอ้โถงใหญ่มากๆเลยนะรานกาแฟครับสระว่ายน้ำด้วยนะสถานที่ตรงนี้สถานที่รับรายงานตัวนะครับ สถานที่รับรายงานตัวนะตอนนี้อันนี้คือสถานที่รับรายงานตัวนะครับท่ายงานตัวมีคนเอนะครับคอยอำนวยความสะดวกนะท่านงานตัวด้านนี้อ่าเมืมองราชบุรี การประชุมแข่งขันทักษะทางวิชาการระดับภาคกลางประจำปีพศ2565วันที่17มิถุนายนพศ2565ซึ่งเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมณห,ห้องการระพฤกิโรงแรม2 0 0พันบุรีอำเภอเมืองสุพรรณบุรีจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ กราต้องมีการขอขอสวัสดีนะครับขอทานขอองค์รวมเดือนนะครับท่านอาจารย์ทุกท่านรวมบุคลากรของกรมศึกษาทมากด้วยที่มาที่นะครับแต่ก็เจอขอบพิสิทธิ์เราของสุขาครนะครับที่เราจะต้องนัดสีแจงเพิ่มเติมในกรณีที่เราจะเป็น ในฐานะนะครับที่ทางเทศบาลืางพรรณบุรีนะครับได้รับเกียรตินะครับาการรูปาือกำของส่วนท้องถิ่นนะครับให้เป็นเจ้าภาพในการจดัดงนานสำหรับการประชมุมในครั้งนี้เริ่มรับรายงานตัวตั้งแต่เวลา8นาฬิกานาทีถึงเวลา9นาฬิกานะครับผู้เข้าร่วมประมมชุมลงทะเบียน ณห,ห้องการละพึกโรงแรมสองพันบุรีอำเภอเมืองสุพรรณบุรีจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับหลังจากนั้นก็ได้ชี้แจงเกี่ยวกับหลักเกณฑ์การประกวดแข่งขันในแต่ละกิจกรรมนะครับซึ่งประกอบไปด้วยกิจกรรมการกล่าวสุนทรพจน์ภาษาไทยภาษาอังกฤษษภาษาจีนนะครับการประกวดร้องเพลงพระราชนิพนธ์พร้อมจินตล,ลาลา การร้องเพลงไทยลูกทุ่งพร้อมแดนเซอร์การประกวดวาดภาพระบายสีการแกะสลักผักผลไม้การประดิษฐร้อยมารายการประดิษใบตองการประกวดโครงงานต่างๆการแสดงละครสั้นภาษาอังกฤษการแสดงละครภาษาจีนไม่จำกัดระดับชั้นการประกวดสื่อนวัตกรรมทางการศึกษาสำหรับครู การแข่งขันคัดลายมือการแข่งขันทักษะทางคอมพิวเตอร์การแข่งขันหุ่นยนต์การประดิษฐ์สิ่งของจากวัสดุเหลือใช้การประกวดแข่งขันธรรมวงมาตรฐานการประกวดแข่งขันหน้าตัดสินไทยสร้างสรรค์การแข่งขันต่อปัญหาคุณธรรมการแข่งขันต่อปัญหาสาธารณกรมหลังั้งหมดยี่สกิจกรรมนะคะและกิจกรรมย่อย 95กิจกรรมนะคะเดี๋ยวเราจะดูเกมการประกวดในรายการไปพร้อมๆกันนะคะซึ่งทุกท่านสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้ใช่ไหมคะมร่างังเรียนใช่ไหมคะหอดีค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทำนมท่า,านหอ,อทีนะคะหากท่านไหนที่ไม่ได้ดังร่างหากเกณฑ์การประกวดมานะคะให้เข้าไปในเว็บไซต์นะคะค่ะสุพรรณดอกพิชัยกายน แล้วไปเข้าตรงที่เกณฑ์การแข่งขันค่ะที่ให้ไว้หนา้าเว็บไซต์นะคะซึ่งหลัเกณฑ์หลักๆนะคะของทุกรายการนะคะจะมีหลักๆอยู่3าประเด็นนะคะก็คือผู้เข้าประกวดทุกคนนะคะจะต้องได้รับว,วัซีนที่ครบนะคะหรือวันแข่งขันจะต้องแสดงผลการตรวม A T J นะคะหรือว,ว่า A T D e R นะคะ ไม่เกิน72ชั่วโมงนะคะแล้วก็ในส่วนของผู้เข้าประกวดนะคะซึ่งไม่มีสัญชาติไทยให้สแสดงหลักฐานทางราชการที่เห็นว่าอยู่ในประเทศไทยอย่างถูกต้องนะคะอาจจะมีบัตรประจําตัวซึ่งไม่มีสัญชาติไทยนะคะหรือสําเนาสูติบัตรหรือหนังสือรับรองการเกิดอย่างใดอย่างหนึ่งมาสแสดงนะคะหรือเป็นหนังสือที่ผู้บริหาร ศึกษารับรองนะคะและในกรณีของการแข่งขันเป็นทีมนะคะสามารถเปลี่ยนตัวผู้เข้าแข่งขันได้โดยมีผู้เข้าแข่งขันสำรองได้ไม่เกินหนึ่งคนต่อทีมนะคะซึ่งหากมีผู้เข้าแข่งขันสำรองนะคะจะต้องแจใ้งมายังกองการศึกษา เทศบาลเมืองสุพรรณบุรีนะคะภายในวันที่20กรกฎาคม2565นะคะตอนนี้เข้าไปในหลักเกณฑ์ได้ไหมคะไปดูการประกวดรายการแรกนะคะการแข่งขันการา่าวไม่ใช่เปรเป็นเอร์ครับผมนะครับตรงนี้ในส่วนของเว็บไซต์มีท่านใดจะสอบถามอะไรไหมครับอ่ามีท่านมีท่านหนึ่งโทรเข้ามานะครับสอบถามเรื่องอ่า ทีมเกณฑ์ปฏิบัติของปี62นะครับดโทรสสารเข้ามาเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแก้ในระบบให้ก่อนนะครับโดยท่านก็เข้าไปที่สุขภัณฑ์อาจารย์ก็ใหท่านจับูตารางเวลการแข่งขันเนี่ยครับว่าอานมีหลากายการกิจกรรมนใช้เวลาสองวันแค่โครงการเนี้ยวันที่17ยกตัวอย่างวันที่17นะครับจะท่านจะบูนี้ได้เลยตารางการแข่งขันนะครับท่านจะบูมตรนี้ได้นะครับเนี่ยว่าใช้ยตัวอย่างว่าวันที่17 มีโรงงานระดับที 1> ่ <X> S> <S à, 1ถ <wh contradictory> ึง50ส่วนมาชิ้น8ระดับที่57ถึง60อย่างเงี้ยท่านก็จะได้รู้ว่าเอ๊ะวันไหนท่านจะซ้อมอแไรว่าบางคนก็มีปัญหานะมีปัญหาไม่ฉีดรูปดีนนะครับอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ฉีดนะครับแต่บ้านเห่งทางก็ต้องตรวจก็ต้องมีผล EDC นะครับหรือฉีดมาแล้ว ครับมาถึงหน้างานเราไม่รู้ว่าคนนี้ติดหรือมีแฝงมีโควิดหรือเปล่าก็ต้องตรวจต้นะครับสรุปคือตรวจนะครับพร้อมอย่างที่ได้ชี้แจงกันนะว่า้าจะต้องมีผลตรวจแล้วก็แจ้งวยว่าให้ภายใน17ถึง22ชั่วโมงนะครับตอนนี้นะครับค่ั่งนะคือคือตอนนี้ตามเจนในนี้นะคะเขาใช้คำว่าหรือหรือแปลว่า ้องเลือกแดดใดอย่างหนึ่งแปลว่าถ้าหนูฉีดวัคซีนมาแล้วหนูไม่ต้องตรวจ A B K หน้างานหนูไม่ต้องท R T P C R เพราะว่าใช้กเ๊อฟหรือดังนั้นเนี่ยถ้านักเรียนดูว,ว่าฉีดวัคซีนถ้าตามราชการต้องหลบคือเราถามที่อยู่ถามนะคะคือหมายความว่าตะกีเ้เห็นสมมุติว่าสองเข็มเด็กเนี่ยมีใบรับรองการฉีดวัคซีนมาแล้วสองเข็มแสดงว่าเด็กก็ไม่ต้องไปตรวจวีอาร์เดนิเซี เด็กก็ไม่ต้องปวดเจนเอเน้านานด้วยเพราะว่ามันเป็นคอมเพลตหรือถ้าตามเกณฑ์ค่ะคือคือเราเปิดเปิดกว้างแค่สำหรับผู้ปกครองที่ไม่ได้ให้ลูกฉีดแต่ว่าลูกนี่เก่งฉลาดหลักแหลมมากเลยเดี๋ยวถ้าท่านไปสั่งหาว่าถ้าเกิดเมื่อลูกเขาเป็นอะไรมาเนี่ยเราก็รับผิดชอบถูกไหมเดีนนี้เปิดเอาไว้กว้างแต่ทีนี้ยังไงเขา้าฉีดวัคซีนครบเนี่ยคือท่านแสดงผลมาก็คือผู้ชายสองเข็มผู้ชายหนึ่งเข็มผู้ผู้หญิงสองเข็ม แล้วก็รจะตรวจอซ t แต um> <H> ่ถ้าไม่ได้ทัฉีดวัคซีนแล้วก็ไม่ได้ทำหลักีูตรไมามาก็มาตรวจ a t k แต่ทีนี้สําหรับคนที่ฉีดวัคซีนแล้วครบหนึ่งหรือ2เข็มแต่เพื่อความปลอดภัยในงานแข่งขันเราก็จะขอหลวเย็ด้วยเพราะว่าเกฑ์ที่ส่งเข้าไปน่ยจะเป็นเกแค่สาบังร่างโอเคนะคะ ผู้เข้าประกวดเนี่ยต้องฉีดฉีดวัคซีนหรือ rtpsa และตรวจ abk ก่อนการแข่งขันเป็นแฉกแข่งขันนักครูและนักเรียนที่ร่วมกิจกรรม abk คหมคะภายใน72ชั่วโมงค่ะตรวจคื abk กุจึงทมการแข่งขันภายในเจชั่วโมง้าเขให้างเจ้าหน้าทรในที่ประชมเพื่อให้เข้าใจตรงกันเลยค่ะสรุปว่าผู้เข้าแข่งขันทุกคนต้องตรวจเอทก่อนแข่งขันมีผลไม่เกินเจชั่วโมงตามนี้นะคะนาะ ใน3วันนี้เราจะไปกําหนดว่าอปทไหนมาส่งวันไหนนะคะตอนนี้เรายังไม่นิ่งว่าอปทอีกี่ร้อยกี่เท่าไหร่ร้อยเนี่ยนะคะวันไหนส่งยี่สิบเจ็ดกำหนดส่งเหมือนส่งผลงานก็ได้ใช่ค่ะได้ดูล้ต้อดคำเสกก่อนใช่ค่ะยี่สิบห้าท่านต้องมาส่งแล้วนะคะตอนนี้ในกรณีที่ท่านบอกว่ากลัวโควิดไม่มาส่งเอง ไบเสรีเครอรี่อะไรแฝดเกิดอะไรนั้นได้ไหมได้ค่ะแต่ต้องประทับมาวันส่งวันที่18กับรกรกฎาคมเพราะว่าปีที่แล้วปีหกสองเนี่ยนะคะท่านส่งไบเสรีมาขนาดรอกำหนดวันไปที่7วันยังไม่ถึงเลยนะคะโอมาทีาาง่งานหนถึงด้ยังเราเช็คแล้วเ,เช็คถึงยังไม่วานะคะ9วันถึงถึงก็มีดังแบบนั้นมันจะเลยกำหนดที่เราส่งนะคะถ้าไม่มาส่งเองท่านไม่สะดวก แล้มันมันก็แพงเนาะนะส่งทางไปรษณีย์หรือแฟก์หรือเคอรี่มาได้นะคะลงประทับนาวันที่18กรกฎาคมขอบตุณค่ะ หลังจากประชุมชี้แจงหลักเกณฑ์การประกวดแข่งขันของแต่ละกิจกรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วผู้บริหารเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีก็ได้สรุปผลการประชุมและตอบซักถามเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหลังจากนั้นก็ได้จัดลำดับการประกวดซึ่งเทศบาลเมืองราชบุรีก็ได้จัดลำดับได้ลำดับที่93 การประกวดของแต่ละกิจกรรม

กอข่าคุณการจันทบุรีครับเ็ชิครับนะครัเทศบาลตำลหนองโดนจังหวัดราชบุรีครัโอภารามครับบางราบุรีครับต่อไปตำบลบานพันครับเทศบาลตำบลบานจังหวัดปุมธานีอำัวไอ๋อเยี่ยมมาก รานมาด้เทศบาลตาบนบางกระดีนะคะจังหวัดปทุมธาีค่ะบางกระดีปทุมธานีมาเลยครับบางกระดีปทุมานีมเะโอ้เลขสุยเลสิบสองีนํารงัมฤทจัหบุรีค่ะสำหรับการประชุมการอภิการทักษางวิชาการระดับภาคกลางขอจบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ชอบกดไลค์แช่กดแชร์แน่นอนกดติดตาม